สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับ แต่ว่า เดี๋ยววันนี้จะมา unbox ละกัน พอดีสงครามเลือดอสูรเล่มที่สามนะครับ ก็เพิ่งออกนี่ ให้ดูก่อน ที่สั่งมาผมสั่งแบบที่มีของแถมด้วยนะครับ ก็น่าจะเป็นแมส นี่เป็นแมสเหมือน นี่เลย หน้าปกเลย โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลง แกะกันเลยดีกว่า อ้อ แกะไปซะละลืมบอกไป ราคาเซตนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับ โอเค ทิ้งเลย มา นี่ มาดูในส่วนของแถมกันก่อนนะครับ นี่ ด้านหน้า ส่วนนี้เป็นด้านหลัง ฝั่งนี้ก็เป็นทีมโมโมทาโร่ ฝั่งนี้เป็นทีมยักษ์นะครับ อ๋อ ทุกคน ผมก็นึกว่าเขาแถมแมส เปล่า ซองใส่เหรอ ใช่ไหม เนี่ย ผมเข้าใจผิดมาตลอดเลยใช่ไหม นี่ โอเค ตายละกู เออ วัสดุดีนะครับ เป็นพลาสติกเหมือน เขาเรียกว่าอะไร พี วี ซี ป่ะ ที่เป็น เป็นที่เขาใช้ทำแฟ้มอะครับ อืม ก็โอเคนะครับ มา มาดูรูปเล่มกันบ้างดีกว่า นี่ รูปเล่ม ปกหน้าครับ ปกหลัง หักมุมสุดพลิกผัน เลือดยักษ์ไหลลินเจิ่งนองเกียวโต ต่อจากเล่มสองนะครับ ที่ กลุ่มยักษ์เนี่ย จะไปเจอกับกลุ่มโมโมทาโร่ละ โอเค ปกด้านในกันบ้าง นี่ ปกด้านในนะครับ กับปกด้านนอก นี่ ด้านหลัง โอเค มาตรฐานดีเหมือนเดิมครับ ก็ไม่มีอะไรมากสำหรับคลิปนี้ ถือว่าโอเคไหมอ่ะ หนังสือการ์ตูน เรื่องนี้อยู่ที่ เก้าสิบห้า บาท แต่ผมซื้อ นี่ ในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาท ก็โอเคนะ ถือว่า ไอ้นี่เท่าไหร่อ่ะ ห้าสิบ บาท เอาไว้เก็บแมส ใช่ไหม ใช่สิ เอาไว้เก็บแมส ผมก็เข้าใจผิดมาตลอดว่า เออ เราจะได้ <laughs> ใส่แมสแบบนี้ หล่อๆเท่ๆแบบนี้ เปล่า เปิดดูข้างในกันก่อนนะฮะ สักหน่อยนึง นี่ นี่ก็เป็นยักษ์นะครับ นี่ เขาบอกว่า เลือดของฉันไม่เหมาะกับการสู้รบหรอก แต่ก็มีประโยชน์ในการฟื้นฟูร่างกายนะครับ นี่ โอ้โห เป็นไง แขนงอกออกมาได้ หายปกติ มันเป็นการใช้เลือดในหลายๆรูปแบบนะครับ เหมือนผมว่ามันก็ดูสนุกดีนะ ที่นี่คือสนามรบของฉัน โอเค ต้องขอตัวไปอ่านก่อน สำหรับ Unbox Manga สงครามเลือดอสูรเล่มที่สาม พร้อมกับของแถมพรีเมียม ขอจบเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็วันนี้ลาเท่านี้แล้วกันครับผม สวัสดีครับ